ผมกับแฟนใช้ชีวิตคุ้มมาก คู่กันมาด้วยกัน8 ปีจนมีลูก1 คน แต่แฟนผมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้ไปแต่งงานกับเขาตามประเพณีเขาจึงมีสิทธิ์ที่จะทิ้งผมและมีผู้ชายคนใหม่ ถามว่าเขาจะบาปผิดศีลไหมครับผิดศีลข้อ3ไหมครับ พวกมึงไม่น่าเป็นเมียกับมันได้มันนะไม่น่าเป็นเมียมึงความเป็นจริงนะ ถ้ามีความคิดแบบนี้มึงควรเลิกกับมันได้แล้วนะ เพราะอะไรผู้หญิงแบบนี้ไม่ควรแก่การคบไม่ควรแก่การคบเพราะอะไร เพราะสุดท้ายแล้วมันคิดจะไปมีคนอื่นเพราะเราบอกว่าเราไม่ไปแต่งงานกับมันมันไม่เกี่ยวกับการแต่งงานหรือไม่แต่งงาน มีลูกมีผัวขนาดนี้แล้วมันยังคิดบอกว่ามึงไม่ใช่ผัวกูอีกเหรออะไรที่มึงนอนกับเอากูมา8 ปีนี่คืออะไรเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยคนข้างบ้านเหรอหรือนอนมองกันเฉยๆเอาแล้วลูกออกมาได้ยังไงตลอด8 ปีที่ผ่านมา อย่าไปคิดแบบนี้ไม่เกี่ยวกับการแต่งงานแต่นับตกลงกันว่าเป็นผู้ผัวตัวเมียกันแล้วนั่นแหละเรียกว่าเป็นสามีภรรยาถูกต้องกันตามหลักธรรม พ่อแม่รับรู้เรียบร้อยแล้วมีลูกขนาดนี้แล้วมีหลานเรียบร้อยแล้วมันเรียกว่าถูกต้องตามหลักธรรมแล้วถ้าไปมีคนอื่นผิดศีลข้อ3ประพฤติผิดในกามประพฤตินอกใจเรียบร้อยแล้วไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานเลยแต่งงานเป็นเรื่องทางโลกแต่งงานเป็นเรื่องประกาศศักดาว่าฉันมีผัวแล้วฉันมีเมียแล้วเป็นการประกาศให้คนในโลกเขารู้ซึ่งเราประกาศได้ไหมประกาศได้มึงไม่รู้กันเหรอว่ามันเป็นผัวเป็นเมียกันเขารู้กันแต่ไรแล้วแค่แต่งงานเป็นพิธีเท่านั้นเองแต่งงานให้มันเสียเงินเสียทองกันไปใครจะแต่งก็ได้ไม่แต่งก็ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศีลเลยอยู่ที่ข้อตกลงศีลอยู่ที่เจตนาไม่เกี่ยวกับการแต่งงานไม่เกี่ยวกับรูปแบบของประเพณีนั่นคือเป็นการทำเพื่อยกอะไรอะยกสังคมอะยกคุณค่าทางสังคมว่ามันต้องมีการแต่งงานนะเดี๋ยวผู้หลักผู้ใหญ่ไม่พอใจสังคมก็จะมองไม่ดีมากินอยู่ด้วยกันไม่เคยแต่งงานโอ้โหตั้ง8 ปีแล้วมีลูกคนหนึ่งแล้วมึงไม่ต้องแต่งก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือกันให้พ่อให้แม่รับรู้กันแต่พองามก็พอแล้วได้ทั้งหมดไม่เป็นประเด็นอะไรเลย